สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายชวนทุกคนนะคะ มาดูต้นมะเขือเทศนะที่ได้ปลูกไว้ในแปลงค่ะ ตอนนี้นะคะต้นกล้ามะเขือเทศของเราก็เริ่มเจริญเติบโตมาเรื่อยๆนะคะ นี่ต่ายก็มาพรวนดินค่ะเพิ่งพรวนดินถอนหญ้าเสร็จเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ หญ้าก็ขึ้นเร็วมากเลยนะในช่วงที่ฝนตกแบบนี้นะคะ อันนี้ต่ายปลูกอยู่ในแปลงดินธรรมดาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะมะเขือเทศนะคะ ที่ได้ปลูกไว้ วันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตนะคะ ตั้งแต่เขายังมีต้นยังมีขนาดต้นแบบเล็กๆอยู่นะคะ ให้ได้เห็นกันเลยค่ะ ค่ะและยามเช้าแบบนี้นะคะ จะชวนทุกคนมารดต้นมะเขือเทศด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำชนิดหนึ่งนะที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ใช้ทั้งบำรุงใบ บำรุงลำต้น และบำรุงรากค่ะ รวมถึงบำรุงดอกและผลนะ เรียกได้ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดขวดนี้ขวดเดียวนะคะบำรุงได้ทุกส่วนของต้นพืชเลยค่ะ และไม่พอเท่านั้นก็ยังบำรุงดินบำรุงปุ๋ยด้วยนะคะ ตัวนี้แต่จะใช้มารดมะเขือเทศค่ะ ในช่วงที่เขาเป็นต้นกล้าแบบนี้ก็สามารถใช้ได้นะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะทุกคน แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ กะเอานะคะประมาณ สามถึงสี่ ช้อนค่ะ แล้วก็คนให้เรียบร้อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทุกคนหลายๆคนก็มีคำถามว่าเวลาตากแดดเนี่ยจะต้องตากให้โดนแดดจัดไหมหรือว่าวางไว้ในที่ร่มได้นะคะคำตอบก็คือจะวางไว้ใต้ร่มไม้ก็ได้ หรือว่าจะนำไปตากแดดก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาทำหน้าที่ได้ดีในบริเวณที่มีแสงและไม่มีแสงนะคะ ทุกคนนี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเมื่อเราผสมกับน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ เราก็นำไปราดรดที่ต้นมะเขือเทศได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนรดน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะว่าเมื่อต้นค่อยๆโตขึ้นแล้วนะคะมะเขือเทศชุดนี้จะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ ทีแรกเนี่ยต่ายก็เพาะอยู่ในกระถางนะคะ ให้เขาเกิดเบียดเบียดกันนะคะ ก็โรยเมล็ดหนาแน่นเกินนะคะ เขาเกิดเบียดเบียดกันเนาะ ทีนี้ต่ายก็ย้ายต้นกล้าลงมาปลูกค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ